สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ add ไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าจะเปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่นอริชซิตี้เจ้าถิ่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาประเดิมบุกไปพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งคืนนี้ต้องการคว้าชัยชนะแม้จะไม่มีเควินเดอบรอยน์ที่เจ็บข้อเท้า เกมรุกคาดว่าจะใช้ริยาสมาเลส ราฮิมสเตอร์ลิงและแจ็คกิลลิช ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือดานิเอลฟาเค่ประเดิมพ่ายลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสามคืนนี้ยังฝากความหวังแนวรุกไว้กับทีมูปุกกี้ดูจากชื่อชั้นตัวผู้เล่นศักยภาพเรือใบสีฟ้าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะแม้ว่าคืนนี้นอริชจะมาเล่นเกมรับและรอโต้กลับแต่ผมมองว่าไม่น่าต้านอยู่คืนนี้แมนซิตี้ถล่มอย่างแน่นอนผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณเพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.